สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับแหมวันนี้ก็ ก็เป็นช่วงความคึกคักของการลง นะฮะเลือกตั้งเขาเรียกสมัครนะครับชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ หลังจากเต็งหนึ่งนะครับคุณพี่บิ๊กแป้งนวลพรรณล่ำซำเมื่อวานนี้หอบเอกสาร ไปลงสมัครเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันนี้คุณป๊อกวรงค์ทิวทัศน์นะครับซึ่งก็เป็นบุคลากรในวงการ ของฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ ก็ สมัครเสนอตัวเป็นทางเลือกนะฮะแม่นโยบายเนี่ยหลี่หมิงชอบมากนะครับคือใช้คำว่า get it right นะฮะแม่ถ้ามีสุทีต้องไม่ นะฮะ คือก็บอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะต้องมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้และ ปราศจากการแทรกแซงทางการเมืองนะครับอันนี้ส่งผลกระทบชิ่งไปถึงใครนะฮะก็คงจะทราบดีนอกจากนี้ก็มีสมาชิกภาพสามารถ ประเมินประสิทธิภาพการทำงานของสมาคมและบรรจุวาระถอดถอนได้โดยไม่จำเป็นต้องรอครบวาระสี่ปีนะครับแล้วก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใสปราศจากข้อมูลผูกมัดจากระบบผลประโยชน์ที่ทับซ้อนแม่ โดนใจมากมายนะครับ แล้วก็พี่ป๊อกนะครับคุณวรงค์ยังบอกว่าจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับคณะกรรมการคณะบริหารเช่น นายกสมาคมนะแล้วก็รูปแบบการแข่งขันจะต้องสอดคล้องทั้งระบบและมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาฟุตบอลของประเทศตั้งแต่เยาวชนไปถึงลีกสูงสุดการตัดสินต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนเหมาะสมนะครับ ยกระดับธุรกิจฟุตบอลให้เป็นอุตสาหอุตสาหกรรมอย่างจริงจัง และแสวงหาความร่วมมือจากรัฐและเอกชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ทีมชาติทุกชุดในระยะยาวนะครับเพื่อความต่อเนื่องทั้งระบบ โอ้โห อย่างนี้เจ๋งเป้งมากเลยนะครับแม่นโยบายแบบนี้ทำได้ คือที่หลี่หมิงบอกแล้วครับหลี่หมิงต้องการมือบริหารที่มีความเป็นมืออาชีพและก็ที่สำคัญนอกจากความเป็นมืออาชีพที่มันครอบคลุมความเป็นประสิทธิภาพแล้ว มันจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และปราศจากการแทรกแซงโอ้โห นี่คุณแป้งก็ต้องอาจจะต้องสะดุ้งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะมีการแทรกแซง การสั่งการจากชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลทหารหรือเปล่านะ <laughs> นะฮะโรงพยาบาลด้านจังหวัดบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับอ่านี่ก็คือเรื่องราวแล้วเดี๋ยวจะมีคุณพอรีนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ตลกร้ายอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้มีโปรแกรมจะเตะอุ่นเครื่องนะฮะซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมที่ร้องว้าวเลยครับเพราะว่าเราจะแข่งกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นทีมที่ถือว่าอยู่ใน ระดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อกรกับทีมเยอรมันชนะมาด้วยนะฮะโอ้แล้วเข้ารอบลึกในฟุตบอลโลกตั้งเป้าจะเป็นแชมป์แชมป์โลกในอนาคตอันใกล้นะครับ เขาก็ประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีกุนซือคนเก่งคุณฮาจิเมะโมริยาซุนะครับและแน่นอนครับ จะไม่มีนักเตะจากพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยโปรแกรมโอ้โห boxing boxer อังกฤษไม่มีหยุดพักกันนะครับ ก็จะไม่มีคาโอรุมิโตมะนะครับแนวรุกปีกซ้ายตัวเก่งของไบรตัน คาวาตุเอนโดนะฮะจากกองกลางลิเวอร์พูลรวมถึง ทาเคฮิโร่โทบิยาสุนะครับแต่แต่ตอนนี้เป็นตัวแบ็คขวาของอาร์เซนอลเจ็บด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ที่สเปนก็จะไม่มี ทาเคฟุซะกุโบะนะครับแม่ นะอย่างไรก็ตามครับ ชื่อประเภทอย่าง ทาคุมิมินามิโนะอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลมานะครับอายาเซ อูเอดะจากเฟเยนูร์ดกองหน้าฮอตลีกฮอลแลนด์ ฮิโรกิอิโตะนะครับกองหลังสตุการ์ดนะครับโอ้โหฟังชื่อแล้วเขาพร้อมที่จะรับมือไทยครับเตะวันที่หนึ่งมกราเที่ยงตรงนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด แต่ที่แน่ๆครับทีมชาติไทยนะฮะยังไม่มีโค้ชนะครับเพิ่งเด้ง คุณนะมาโน่โพกิ้งนะครับแล้วก็คุณอิชิอิเนี่ยก็มาเมืองไทยสักอาทิตย์หนึ่งไปเดินนั่งดูบอลไทยแต่ว่ายัง เอ่อไม่มีการเซ็นสัญญานะครับ <laughs> นี่คาดว่าอาทิตย์หน้านะครับเราจะเซ็นสี่เดือนแปดเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนแล้วอยู่นานแค่ไหนเราไม่ทราบได้แต่ที่แน่ๆไปเตะกับญี่ปุ่นอย่าให้มันเละนะฮะก็แล้วก็ขอต้อนรับนะครับแคนดิเดตนายก สมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งเราฝากความหวังให้กับนะครับเจ็ดสิบสองสโมสร ผู้ที่มีสิทธิ์ voter ในการเลือกนะครับเลือกคนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็คนที่จะมาทำให้วงการฟุตบอลของท่านเนี่ยมันเดินหน้าไปอย่าง ชัดเจนแท้จริงเป็นโลกใบใหม่ของการเปลี่ยนแปลงที่การทำงานที่ไม่ใช่แบบเดิมๆนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากหลี่หมิงเมืองไทยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป้าหมาย ห้าพัน ของผู้ติดตามช่อง leeming Show ให้กับผู้ชายหน้าตาดีหลี่หมิงเมืองไทยคนนี้นะครับขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆในวัน เอ่อ เวลาเดือนสุดท้ายของปีนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกสวัสดีครับพี่